เรียกได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่หลายคนจับตามองแล้วก็รอคำตอบครับสำหรับความสัมพันธ์ของเบสคำสิงห์และก็ตงตงเดอะสตาร์นั่นเองครับที่เบสเนี่ยได้มีการออกมาพูดไว้แล้วนะครับว่าเลิกกันเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี่เองครับคุณผู้ชม และแน่นอนนะครับว่าจากกรณีที่ดราม่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนครับโยงไปถึงกรณีที่ตงตงเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในรายการ YouTube ซานิเบาได้เบาครับคุณผู้ชม ซึ่งชื่อตอนเนี่ยบอกว่าตงตงเลิกเป็นเสือเพื่อเบสคนเดียวนะฮะพร้อมทั้งกับเล่าด้วยนะครับบอกว่าเคยโดนหมอดูเนี่ยทักว่าจะตายเพราะผู้หญิงครับคุณผู้ชม โดยในรายการเนี่ยตงตงเองก็ได้เล่าถึงประสบการณ์ความเจ้าชู้ครับสมัยวัยรุ่นของตัวเอง ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าปัจจุบันเนี่ยไม่อยากจะพูดว่าจะเลิกเจ้าชู้นะครับแต่ให้ดูที่การกระทำอีกทั้งด้วยวัยที่โตขึ้นนะฮะรวมถึงเคยพึ่งสายมูไปดูดวงจนโดนหมอเนี่ยทักด้วยครับคุณผู้ชม โดยตงตงเนี่ยเล่าว่าในตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะไปดูถึงเรื่องผู้หญิงนะครับสิ่งที่หมอดูทุกคนทักมามีแต่เรื่องเดียวกันที่ต้องระวังนั่นก็คือเรื่องของผู้หญิงนั่นเองครับคุณผู้ชม เกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือว่าวันหนึ่งเนี่ยจะตายเพราะผู้หญิงนั่นเองครับคุณผู้ชม โดยเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ตนเองเนี่ยรับฟังนะครับแล้วก็เล่าต่อถึงวีรกรรมที่เคยเจ้าชู้ในอดีตด้วยครับที่ส่งผลถึงการใช้ชีวิตอีกด้วยทำเอาแฟนๆที่ดูรายการนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมถึงกับขนลุกกันเลยทีเดียว ถึงปมที่หมอดูหลายๆคนเนี่ยทักตรงกันบอกว่าตงตงเนี่ย จะมีเรื่องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงนั่นเองครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับอันนี้เนี่ยเป็นเพียงรายการที่ตงตงเนี่ยเคยเล่าไว้ก่อนที่จะมีการเลิกกับเบสนั่นเองครับคุณผู้ชม แล้วก็การดูดวงเนี่ยนะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับและหนุ่มตงตงเองเนี่ยจะมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเบสเองก็ได้มีการพูดกับมดดำไปแล้วนะฮะว่าสาเหตุที่เลิกเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาครับแต่ว่าฝั่งตงตงเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงอะไรหลังจากที่เลิกลากับเบสคำสิงห์นั่นเองนะฮะซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็ยังคงต้องรอเจ้าตัวครับออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะสาเหตุมาจากอะไรนะฮะแล้วก็เรื่องของความเจ้าชู้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรครับหลังจากที่มีภาพหลุดนะฮะกับหลายๆคนออกมานะฮะอันนี้ก็ต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวเป็นการดีที่สุดนั่นเองครับคุณผู้ชม